3 ขั้นตอนเพื่อนำพาคุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่ต้องการ คนที่คงเส้นคงวา เชื่อในจุดหมายของชีวิต คนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เชื่อในโชคลาง สาสาเชื่อว่าเราทุกคนนะคะต่างมีความฝันด้วยกันทั้งนั้น นั่นก็รวมถึงสาสาด้วยเช่นกันนะคะ แต่หลายคนก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ ว่าความฝันที่คุณมีทำไมยังไม่กลายเป็นจริงสักทีนะคะ ซึ่งวันนี้ในคลิปนี้นะคะ สาสาจะมาบอกวิธีการที่จะทำให้ฝันของคุณกลายเป็นความจริงค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าเราแต่ละคนแท้จริงแล้วเนี่ยในตัวเรามีพลังค่ะ มีพลังอันไร้ขีดจำกัดอยู่ในตัวของเราทุกคนนะคะ แต่เพียงแค่วันนี้ค่ะ คุณยังไม่นำพลังในตัวคุณนะคะ ไม่ดึงมันออกมาใช้ก็เท่านั้นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมานำพลังที่อยู่ในข้างในของตัวเรานะคะนำออกมาใช้ มันมีวิธีง่ายๆแค่นี้ค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนแรกค่ะ สิ่งที่สาสาอยากจะบอกกับคุณนะคะ นั่นก็คือ การยกระดับมาตรฐานตัวเองก่อนค่ะ อันดับแรกเลย วันนี้คุณต้องกล้าที่จะไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ และในขณะเดียวกันนี้ คุณก็ต้องรู้ค่ะ ว่าคุณอยากได้อะไรในชีวิตจริงๆ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นแบบไหน คุณสามารถที่จะเขียนสิ่งเหล่านี้ค่ะ ลงในกระดาษของคุณได้นะคะ ชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการและก็ไม่ต้องการ มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายค่ะ เพียงแค่เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงจากตัวของคุณเองก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก สำหรับขั้นตอนที่2นะคะ ที่สาสาอยากจะให้คุณทำต่อมา นั่นก็คือ การเปลี่ยนความเชื่อของคุณใหม่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณยกระดับมาตรฐานของตัวเองแล้ว แต่ลึกๆเนี่ย คุณก็ยังไม่เชื่อว่าคุณสามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง หรือเป้าหมายที่คุณต้องการได้ คุณก็จะไม่มีทางได้ในสิ่งที่คุณต้องการเช่นกันค่ะ ความเชื่อนั้นนะคะ ก็เหมือนการสั่งการนะคะ โดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกำลังสั่งการเราอยู่นะคะ ความเชื่อมันสามารถที่จะจัดรูปแบบการกระทำความคิดแล้วก็ความรู้สึกได้ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของเราอะค่ะ คุณสามารถที่จะยกระดับมาตรฐานของตัวคุณได้สูงแค่ไหนก็ได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปราศจากความเชื่อที่แน่วแน่แล้วก็คุณก็จะไม่มีทางที่จะบรรลุถึงความสำเร็จที่คุณต้องการได้เลยนะคะ ความเชื่อต้องเป็นพลังอันไร้ขีดจำกัด และเป็นแรงพลังเบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เสมอค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นขั้นตอนที่3นะคะที่สาสาจะบอกคุณ นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนกลวิธีหรือกลยุทธ์ของคุณใหม่ค่ะ การที่เราจะสำเร็จนะคะ หรือบรรลุผลที่เราต้องการนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีกลวิธีกลยุทธ์ที่ดีค่ะ วิธีง่ายๆนะคะที่สาสาจะบอกกับคุณก็คือให้คุณมองหาต้นแบบค่ะ เพราะคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคลำทางใหม่นะคะ เพราะมันเสียเวลาคุณนะคะ ให้คุณมองหาต้นแบบแล้วก็เรียนรู้จากเขาเหล่านั้นเลย เรียนทั้ง วิธีคิดแล้วก็วิธีการจากพวกเขาเหล่านั้น คุณไม่จำเป็นแล้วค่ะที่จะต้องมานั่ง ลองผิดลองถูกอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้ง3ขั้นตอนที่สาสาบอกเนี้ยนะคะ จะช่วยยกระดับมาตรฐานของคุณค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่จะช่วยให้คุณนะคะ เหมือนกับเป็นแรงผลักดันคุณนะ ให้ผลิตผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาได้ด้วยค่ะ ยังไงนะคะ คุณลองนำเทคนิคขั้นตอนต่างๆนะคะ ในวันนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟัง สาสา สวัสดีค่ะ